หัวข้อ เตรียมพร้อมสำหรับเกมหน้า ทุกคนที่อ่านหรือฟังหนังสือเล่มนี้คือผู้ถูกกำหนดไว้ให้ตายทั้งหมดทั้งสิ้น เหมือนนักโทษที่ถูกพิพากษาให้รับโทษประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีความผิดอุกฉกรรจ์สถานเดียว คือไม่รู้ตัวว่ากำลังเล่นเกมกรรม ต้องสั่งสมคะแนน ต้องใช้หนี้ ต้องหาทางหนีเอาตัวรอด แม้ยังไม่เชื่อสนิท เพราะยังไม่เห็นแจ้งด้วยตนเอง อย่างไรก็ต้องเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้บ้าง ไม่ใช่เข้าข้างตัวเอง นึกว่าเมื่อไม่เชื่อก็แปลว่าชาติหน้าคงไม่มี คนฉลาดถูกหลอกให้ศึกษาเรื่องกำเนิดของจักรวาล ถูกหลอกให้คิดเก็งกำไร ถูกหลอกให้คิดพัฒนาเทคโนโลยีเสริมกิเลส ยากจะหันมาสนใจใช้เทคโนโลยีสำรวจความจริงเกี่ยวกับจิตและกรรม โลกจึงเหมือนกระดาษลื่นที่พาลาดลงต่ำได้ง่ายมากๆ เพราะเต็มไปด้วยคนฉลาดเรื่องนอกตัว แต่หลงเขลาเกี่ยวกับเรื่องในตัวกันแทบทั้งสิ้น ผู้มีปัญญาย่อมเห็นความไม่แน่นอน เห็นตามจริงว่าแรงดึงดูดของกิเลสนั้นต้านทานได้ยาก แม้แต่อยู่เฉยๆ ก็เท่ากับกำลังถอยหลังเข้าคลองไปเรื่อยๆ จึงควรปรารถนาหลักประกันในการเดินทางไกลกัน คำถามที่ควรหมั่นถามตัวเองไม่ให้ลืมมีอยู่สามข้อคือ หนึ่ง ทำอย่างไรจึงจะไปเกิดกับพ่อแม่ที่ดี คำตอบคือ ทำแต่กรรมที่ดีตามกฎของเกมกรรมอันดับต้นๆ คือคุณจะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นแดนเกิดตลอดไป ฉะนั้น อย่าน้อยใจและอย่าชะล่าใจกับกรรมเก่าที่ส่งคุณมาอยู่กับพ่อแม่ดีหรือไม่ดีในชาติปัจจุบัน อยากมีพ่อแม่แบบไหนในครั้งหน้า ก็ขอให้ประพฤติตัวแบบนั้นมากๆไปจนชั่วชีวิตก็แล้วกัน กรรมที่คุณทำเป็นอาจินนั่นแหละ ตัวเลือกแดนเกิด ตัวเลือกเผ่าพันธุ์ใหม่ให้ สอง ทำอย่างไรจึงจะพบผู้ชี้นำทางถูกทางตรง คำตอบคือยอมรับผู้สอนการไม่เบียดเบียนเป็นสรณะ ใครสอนให้เบียดเบียนก็หลีกเลี่ยงเขาเสีย และถ้าดีกว่านั้นคือสอนเรื่องกรรมวิบากเพื่อให้เชื่ออย่างมีเหตุผล เชื่ออย่างมีจุดหมายปลายทางแน่ชัด พิสูจน์ได้ก่อนตาย ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อเรื่องกรรมวิบาก ก็เท่ากับคุณต้องศรัทธาพระพุทธเจ้า เพราะมีศาสดาองค์เดียวให้คุณเลือกเชื่อ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์เดียวที่ชี้ให้รู้ตามว่า กรรมขาว คือกรรมที่เจตนาทำให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อยู่ฝ่ายบุญให้ผลเป็นสุข กรรมดำ คือกรรมที่เจตนาทำให้เกิดโทษแก่ตนและคนอื่น อยู่ฝ่ายบาปเป็นผลให้ทุกข์ กรรมครึ่งขาวครึ่งดำ คือกรรมที่ทำด้วยเจตนาดี แต่เจืออยู่ด้วยการให้โทษ เช่น มอบเหล้าให้เป็นของขวัญเพราะรู้ว่าชอบเป็นต้น ไม่อยู่ฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาป ให้ผลครึ่งทุกข์ครึ่งสุข กรรมไม่ขาวไม่ดำ คือกรรมที่ทำเพื่อให้หลุดพ้นจากอุปาทาน โดยเจริญสติรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ อยู่ฝ่ายบุญ ให้ผลเป็นนิพพานอันพ้นทุกข์ทั้งปวง หากคุณศึกษาแก่นสารของพุทธศาสนาได้อย่างถ่องแท้ ศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็จะตั้งมั่น และจะส่งผลให้ได้ไปพบพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปอีก หรืออย่างน้อย ถ้าถือกำเนิดในกาลที่ว่างจากพุทธศาสนา ก็เป็นต้องได้พบศาสดา ผู้สอนการไม่เบียดเบียน ยอมคล้อยตามท่าน และประพฤติปฏิบัติตนตามท่าน เป็นพื้นฐานให้มั่นคงแน่นหนายิ่งยิ่งขึ้นไป สาม ทำอย่างไรจึงจะสำนึกผิดได้ง่าย คำตอบคือให้ปลูกฝังนิสัยไต่สวนตนเองบ่อยๆ อย่าหมั่นเพ่งโทษผู้อื่นจนติดเป็นนิสัย หรือเมื่อใดจำเป็นต้องเพ่งโทษผู้อื่น ก็ควรน้อมมาพิจารณาว่า เขาช่วยเป็นกระจกเงาส่องให้เราเห็นตนเองหรือไม่ หรือเห็นว่าน่าเกลียดน่าชังอย่างไร ก็อย่าทำอย่างนั้น หรือทำอย่างนั้นอยู่ก็เลิกเสีย แน่นอนว่าการกระทำผิดคือเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน แต่การสำนึกผิดคือเรื่องไม่ธรรมดาของมนุษย์บางคนที่จะได้ยกระดับขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น ทุกครั้งที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง คุณจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนดีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะทีละนิดทีละหน่อยแบบหยอดเหรียญลงกระปุก ในที่สุดก็กลายเป็นความดีกองใหญ่ขึ้นมาได้ คนเราเป็นโรคทางใจตลอดเวลา ต่อให้แสนดีแค่ไหน พอทำดีมาถึงจุดหนึ่ง คุณจะเป็นโรคหลงตัว โรคนี้เองทำให้ผลดีกลับไม่ดีเต็มที่ เช่นคุณไปอิจฉาริษยา หรือแข่งขันกันกับคนดีมีบุญด้วยกัน ก็กลายเป็นความหายนะของฝ่ายขาวด้วยกัน แต่หากปลูกฝังความสำนึกผิดไว้แต่เนิ่นๆ ตั้งแต่คุณยังไม่ใช่คนแสนดีที่หลงตัว ไม่ว่าคุณไปสูงแค่ไหน ก็จะมีเครื่องฉุดมิให้ลอยตามลมเป็นว่าวขาดสายตลอดกาล หมายเหตุไว้ด้วยว่าแม้การสำนึกผิดจะเป็นของดี แต่ความรู้สึกผิดนานๆนั้นไม่ดี โดยเฉพาะที่รู้สึกผิดซ้ำซาก ชนิดแกะความทรมานใจไม่ออก ที่ถูกคือ ขอเพียงมีความสำนึกผิดอย่างแท้จริงวูบเดียว แล้วตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทำผิดเช่นนั้นอีก ก็เป็นการเพียงพอแล้ว หัวข้อ บทสรุปของการเล่นเกมกรรม มองชีวิตเป็นเกม เกมกรรมคือเกมแห่งการปกปิด ไม่ใช่เปิดเผย คุณต้องศึกษา ต้องใส่ใจรายละเอียด โดยเอาชีวิตของตนเองเป็นที่ตั้งของการศึกษาอย่างสำคัญ และมีชีวิตของคุณเอง ซึ่งไม่ใช่เพียงชีวิตเดียวเป็นเดิมพัน อ่านเกมให้ออก แค่เริ่มเกม คุณก็มีหนี้แล้ว ไม่ใช่ไม่มี เกมเต็มไปด้วยแรงบีบคั้น คุณต้องทนแรงยั่วยุให้ได้ นโยบายที่ควรจำให้ขึ้นใจ คือลบแต้มลบให้เหลือน้อยที่สุด เพิ่มแต้มบวกให้ได้มากที่สุด อย่าคิดว่าเกมกรรมเป็นเกมตื้นๆ ปลูกโพวันนี้ พรุ่งนี้ได้อาศัยร่มเงาทันใจ อย่าไปคิดว่ากรรมจะล้าสมัย คุณเห็นโลกเลวร้ายก็ไม่จำเป็นต้องร้ายตามเขา ถ้าทำดีอยู่ในเขตเล็กๆของคุณ เดี๋ยวเขตเล็กๆนั้นก็จะน่าอยู่ หรือแปลเป็นโลกใหม่ที่สุขสงบเป็นส่วนตัวได้ พยายามหยุดเล่นเกมเสีย เกมกรรมเป็นเกมแห่งความสูญเปล่า เล่นด้วยความเจ็บปวด เพื่อผลเป็นทุกข์หน้าเหน็ดหน่ายยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้น คุณไม่มีทางหนีนรกพ้น ถ้าคิดเล่นเกมไปเรื่อยๆ วันหนึ่งต้องแพ้ แต่ถ้าอย่างน้อยชาตินี้คุณเห็นความจริง เห็นคุณค่าของการหยุดเกม ชาตินี้คุณจะเล่นเกมอย่างมีเป้าหมาย มีสาระแก่นสารถึงที่สุด สรุปคือ ชีวิตเป็นเกม แต่ไม่ใช่ของเล่น เล่นเกมที่เหลือให้ดี จะได้ไม่ต้องเสียใจที่ต้องเป็นพวกขี้แพ้เรื่อยไปจบหนังสือเกมกรรม งานเขียนโดยดังตฤณ เสียงอ่านโดยโจโฉ ขอบคุณคุณตองพีที่อนุญาตให้ดาวน์โหลดเสียงบรรเลงเปียโนมาประกอบเสียงอ่านนะครับ ติดตามหนังสือของคุณดังตฤณได้ฟรีที่เว็บไซต์ ดังตฤณ ดอท คอม หรือสั่งซื้อหนังสือได้ที่ ฮาวฟาบุ๊ก ดอท คอม เอช โอ ดับเบิลยู เอฟ เอ อาร์ บี โอ โอ เค เอส ดอท คอม ติดต่อสำนักพิมพ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า ไลน์ ไอ ดี howfarbooks H O W F A R B O O K S ย้ำอีกทีนะครับว่าเสียงอ่านทุกเรื่องผมโจโฉเห็นประโยชน์ในหนังสือจึงนำมาอัดเสียงเผยแพร่แจกฟรี
กับฉัน ได้ยังไง สิ่งที่เจอที่เห็น อยากรู้ไหมว่าทำไม
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าของหนังสือแต่ประการใดนะครับ
ว่าเพราะอะไร
และปัจจุบันได้ก่อตั้งชมรมผลดีขึ้นมา
เหตุคือใครที่ไหนกัน
เพื่อผลิตสื่อธรรมะผลิตซีดีและหนังสือแจกจ่ายฟรีทั่วประเทศเป็นธรรมทาน
สิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอ
และเน้นให้ดาวน์โหลดเป็นหลักนะครับ
สิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทน
ขอทุกท่านเจริญในธรรม
ดูไร้เหตุผล
การฟังธรรมเท่านั้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของการบรรลุธรรม
ได้แต่โทษฟ้าโทษดาว
สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง
ความจริงที่เป็น
สามารถเผยแพร่ต่อได้โดยไม่ต้องขออนุญาต
ทุกอย่างได้มาเพราะเธอ
แต่ต้องเพื่อธรรมทานแจกฟรี
จะร้ายจะด
ห้ามค้าหากำไร
ี มัน
เจริญในธรรมทุกท่านครับ
อยู่ที่ตั วเธอนั่นเองอยากให้ลองดูเรื่องกรรม คือการกระทำของเธอแม้คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจดูลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมเคยทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรม แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยว่าทำดียังมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดี โว้ หากเป็นคนดี